สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทุกคู่ทุกคนนะครับ เที่ยงนี้นะครับพี่จ่าปทุมราชนะครับเดินทางมาถ่ายงัวอยู่หน้าคอกงัวพ่อจ่อยครับมื้อนี้พ่อจ่อยครับสิแบ่งปันงัวทั้งหมด3โตวครับพี่น้องแม่สาวนะครับนี่พี่น้องตัวหนึ่งกับงัวเถิกนะครับงัวตัวผู้อีก2โตวครับ หลักพันก็มีครับพี่น้องครับตัวนั้นครับอ่ะพิกัดบ้านสหกรณ์นิคมนะครับตำบลหน้าหวาอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ3โตวครับพี่น้องครับเอาเบิ้งแม่สาวก่อนครับตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่หนึ่งครับเป็นงัวแม่สาววัย1ปี5เดือนครับพี่น้อง1ปี5เดือนนะครับเป็นบรามันลูกผสม ถ่ายสูง138บวกลบนะครับ เปิดเบาๆครับพี่น้องครับเปิดไว้17,000ครับ17,000ครับพี่น้องครับส่งฟรี100โลครับ17,000พี่น้องแม่สาวบรามันงามๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่ครับจมูกดำคลิปหูดำครับโครงสร้างไงสูง138ครับ ปี5เดือนครับไว้ไก่ผสมครับพี่น้อง กะ17เดือนนะครับว่า17เดือน อีกเดือน2เดือนกะสังเกตอาการเอานะจะเริ่มเป็นสัตว์แล้วครับพี่น้องนี่ครับจมูกดำครับ นี่เขาเจ้า มันย่ำพระเจ้าปล่อยไฟพี่น้องว่าตัวนี้ครับว่าได้ผูกนะครับอาจจะว่าเก่งเสือกปันได นี่ครับ ไงพี่น้อง อันนั้นก็คู่เพิ่นครับง้อผูตัวนั้นจะเบิ่งกันนะครับ อ่ะตัวนี้ก่อนแม่สาวก่อนเครื่องดำพ่วงหางดำนี่ครับ ไงเด้อพี่น้องทุกหน่อย38 17,000ครับ ต่อรองได้ครับพี่น้องราคาต่อรองได้ครับเป็นตัวแรกขาถกขาถอนครับประกันให้15มื้อครับ แม่สาววัยใกล้ผสมครับ ปีเคิงไอปี5เดือน17เดือนนี่ครับหน้าตามัน นี่ครับบามันลูกผสม ติดกันก็ตัวผู้นี่ครับเลยได้พี่น้องมาน้ำกัน นะครับเขาเจ้าปล่อยเลยพี่น้องเอ๋ยนะครับออกคอกกับปล่อยเลยบ่ค่อยได้ผูกเพิ่นนะครับนี่เล็บดีกระเท่าดี นะครับโครงสร้างงามเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นางนาดี17,000นะครับราคาต่อรองได้ เน้นย้ำว่าต่อรองได้นะครับรายละเอียดกะผมคุยกับพ่อจ่อยแล้วนะครับพ่อจ่อยอาจจะบ่ได้บอกอหย่างนะครับผมฟังนี่ ผมมีแต้มมีด่างนะครับหน้าตา นี่ครับเนื้อหนังดีนะครับ สูง138 17,000ครับพี่น้อง นะครับ17,000เอาทกถอนประกันให้15มื้อครับ เป็นตัวแรก อ่ะควันกระจับดีจับอยู่หมองนังครับนะครับ เบื้องด้านท้ายอีกหน่อยนึงนะครับ ดูด้านท้ายอีกนิดนึงนะครับ นี่ตัวผู้เพิ่นบัง มันติดกันพี่น้องเอ้ย เอานะครับ ต่อไปครับเบิงโตที่สองเลยครับวันนี้ครับตัวผู้ครับ ชุดต่อไปครับเป็นงัวตัวผู้ครับพี่น้องครับสองโตครับพ่อจ่อยเพิ่นสิแพ็คคูนะครับตัวนี้ครับไว้ปีเคิงครับพี่น้องสูง138ตัวนี้ไว้ปีนิดๆนะครับสูง125บวกครับ สองโตนี่นะครับแพ็คไปเลยสายขุนนะครับ25,000ครับพี่น้อง25,000ครับส่งฟรี100โลครับ 25,000 พี่น้อง ราคาฮ้องครับ ราคาคุยกันได้เด้อนะครับ ยกได้แยกได้ครับ ถ้าจะแยกกับตัวนี้ ตัวใหญ่นี่ 16,000 นะครับ ตัวน้อยนี่ 9,500 นะครับ ตัวน้อย 9,500 นะครับ ตัวใหญ่ 16,000 ครับ พี่น้องอยากแยก สายขุน ปีเคิ่งพี่น้องครับ เพิ่นก็มีร่องรอย เคยเป็นลัมปีสกินนะครับ แต่ว่าก็เซาแล้ว
หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วนะครับ แต่ปีกายพุ้นละนะครับ อ่ะ สนเข้าให้แล้วครับ สูง 138 ตัวนี้ บักเถิกตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็สูง 125 ครับ สองตัวนี้ครับ 25 ครับพี่น้อง ทกถอนประกันให้นะครับ 15 มื้อครับ เอา สายขุน ผู้ใดหางัวผู้ไปขุนนะครับพี่น้อง กินยังกะโลกฮะ อ่ะ อย่าเพิ่งกิน ตัวนี้ปีกว่าเด้อครับ ตัวนี้สูง 125 ครับ สูง 125 บวกลบนะครับ กะ 9,500 ค่าแยกครับ ถ้าแพ็คคู่กะ 25 กะรวมส่ง 100 โลครับ ราคาก็ยังคุยกันได้นะครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นก็สิมีร่องรอย เคยเป็นลัมปีสกินแน่ไปครับตัวนี้ สนเข้าให้แล้วทั้งสองตัวครับ 25 25,000 นะครับ ราคาฮ้องนะครับ เอา ตัวผู้นะครับ เป็นสายขุน สายเนื้อนะครับ นี่ หูสั้นๆ นี่ครับ นี่ฝั่งนี้ มันติดกันกับแม่สาว แม่สาวมันเข้าคอกแล้ว หันมาให้ลูกหันหน้ามา ก็สิมีร่องรอยเคยเป็นลัมปีสกินครับ แต่ว่าตัวบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยนะครับ เอาไปขุน ปีเคิ่งเลยนี่ ปี 5 เดือน ปี 5 เดือนนะครับ ใหญ่อยู่เด้อพี่น้อง 138 พุ้นเด้องัวตัวนี้ 138 เดี๋ยวเพิ่งไปลูก อย่าเพิ่งไป อย่าเข้าคอกแล้ว อะไรมา พ่อจ่อยท่าน ที่แล้วล่ะ อ่ะ นี่ครับ เบิ่งท่ายางเพิ่น เอา ตัวนี้ 16,000 นะครับ นี่ 9,500 นะครับ นี่เด้อพี่น้องเด้อ 25,000 งัวเถิกสองตัวนี่ครับ ตัวนั้นตัวใหญ่ปีเคิ่ง ปี 5 เดือน ตัวนี้ 9 ปีกว่าๆ นะครับ มาถืกใจกะโทรมาหาพ่อจ่อยได้ครับ พิกัดบ้านสหกรณ์นิคมครับ ตำบลนาหว้า อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญครับ แม่สาวหนึ่งโตกับตัวผู้สองโตครับพี่น้องนะครับ ตัวผู้ก็เอาไว้ขุนนะครับ แม่สาวก็งามอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยนะครับ เฟซบุ๊กเด้อพี่จ้าขึ้นให้ครับ น้องตองฟาร์มนะครับพี่น้องนะครับ เป็นเพจนี่ละ เอา ย่างกันปกติดีครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นอยากกินหญ้า อ่ะ สำหรับคลิปนี้ครับ ครับ มาถืกใจก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ คลิปนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ